Down the river we drunk and all of our thumbs went up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over. We down the river we drunk and all of our thumbs went up in the air. We're getting on fire, we're raising up higher. The bottle is up, we're over the top, it's time to get wild. The time of our life, it's happening, we're rolling over and over. We down the river we drunk and all of our thumbs went up in the air. Singing in the wind, listen to the
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ cb650f คันเดิมนะครับ วันนี้เราก็ จะมาแกะกล่องกันนะครับ นี่กล่องปริศนา พอดีเพิ่งได้รับมาวันนี้ครับ เดี๋ยวจะมาแกะกล่อง เดี๋ยววันนี้ละ
กล่องสุ่มเหรอ
<laughs> กล่องสุ่มพิมรี่พาย เราจะมาแกะกล่องกันนะครับ เราได้เอาเบาะของ CB นะครับ ไป หุ้มใหม่ ที่ร้านอะไรนะ Raceline ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลยดีกว่า
ฉีกตัดขาดเลยได้ปะ
ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะสวยสักแค่ไหน
ถ้ากลิ่นโดนบอก
ฮะกี่โดนบอกก็ต้องส่งไป เปลี่ยนใหม่
อุ้ย
ไอ้โดนบอกนะ ออกมากันเลย นะ ไงท้องไงกล่องกันเลย
วางเลย
โอ เค
ติดเยอะแยะจัง
ฉีกขาดไปเลย ที่เห็นข้างนอกก็สวยแล้วเนี่ย โอ้
ฉีก
สีสวยอยู่นะ
เอ้ยไม่ออก
ได้ แถมสติกเกอร์มาด้วยนะครับ Raceline
ทำไมเป็น CBR
อนาคตไงอาจจะ จาก CB อาจจะเป็น CBR ไงเพื่ออนาคต นี่โคตรสวยอะครับน้องๆ
ปักชื่อเลยเหรอ
ทางร้านเราสามารถสั่งได้นะครับ ว่าจะปักชื่ออะไรตรงไหน ก็เลยปักชื่อช่องเขาเลย ลายที่เลือกก็จะประมาณนี้นะ ของจริงสวยอยู่นะครับ
เออ
ตอนแรกเห็นในรูปก็ยังไม่ ค่อยแน่ใจว่าจะสวยเท่าไหร่นะแต่ของจริงสวยอยู่ นี่ใช้ได้แจ๋วเลย อ้าวสติกเกอร์ให้มา2แผ่น มาเรามาใส่กันเลย สภาพ หลังจาก ไปรับรถมาทริปที่แล้วนี่ก็ยังไม่ได้ล้างรถเลย นี่สวยอยู่นะ
ไม่ใช่
นี่ไง
แค่เนี้ย
เออ เข้ายังวะ เหมือนจะไม่เข้าหรือเปล่า
ทำไมที่เรามีแค่นี้เองอะ
อะไรนะ
ทำไมเบาะเรามีแค่นี้เบาะเธอมันใหญ่อะ
เอาไม่ได้ <coughs> ไม่ได้ให้ไว้ให้คนซ้อน <laughs> ได้อยู่นะสวยอยู่อะ
นุ่มอะ
นมไหม เออ รถดูสวยขึ้นเลยอะ สวยใช้ได้อยู่นะ เนื้อผ้าก็ นุ่มเบาะเนื้อนุ่มดีนะครับ เนื้อผ้าก็ดีอยู่นะ ใส่แล้ว ทำให้รถมันแบบมีดูมีอะไรมากขึ้นนะ สำหรับคนที่สนใจเบาะนะครับก็นี่เลย ติดต่อไปที่เพจนี้เลยนะครับ Raceline เบาะมีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับลองเข้าไปดู คลิปก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวไว้ชมตอนออกทริปแล้วกันนะครับ โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ